ท่านผู้ฟังครับ คำว่าอบายมุข เป็นคำที่คนไทยคุ้นเคยเป็นอย่างดี อบายมุขนั้นแปลว่า ทางแห่งความเสื่อม เช่น เสื่อมจากทรัพย์ เสื่อมชื่อเสียง เสื่อมสุขภาพ เป็นต้น ทางแห่งความเสื่อมนั้น ท่านแนะให้ระวัง ไว้หลายอย่าง เช่น การเสพสุราและของมึนเมา เที่ยวกลางคืน เที่ยวดูการละเล่น เล่นการพนัน คบคนชั่ว เกียจค้านการงานเป็นต้น แต่น้อยคนนัก ที่จะคุ้นเคย หรือได้ยินคำว่า วัฒนมุข ที่แปลว่า ทางแห่งความเจริญ เช่น เจริญด้วยอายุ เจริญด้วยสันติสุข เจริญด้วยทรัพย์ เจริญด้วยปัญญา เจริญด้วยธรรม และเจริญด้วยความสำเร็จเป็นต้น วัฒนมุข นั้นมีหกประการคือ หนึ่ง อโรคยะ การดูแลสุขภาพไม่ให้ถูกโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน สอง ศีล การรักษากายวาจาให้เรียบร้อย ไม่เบียดเบียนผู้อื่น สาม พุทธานุมัติ การยึดถือคนดีเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิต สี่ สุตะ การศึกษาให้รู้จริง และ สามารถปฏิบัติได้จริง ห้า ธรรมานุวัตร การประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งดี ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม หก อลีนตา ความขยันหมั่นเพียร ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ท่านผู้ฟังครับ ผู้ที่ดำเนินชีวิตอยู่ในเส้นทางของวัฒนมุข แม้จะต้องเข้มงวดกวดขันตนเอง และอดทนในการปฏิบัติอยู่บ้าง แต่นั่นเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับความเจริญทั้งหลายที่มักต้องอาศัยความเข้มงวดกวดขัน และความอดทนในการปฏิบัติเป็นพื้นฐานเสมอ ต่างจากความเสื่อมทั้งหลายที่มักเกิดขึ้นเพราะปล่อยใจไปตามความสะดวกสบาย เฉพาะหน้าเป็นที่ตั้ง ท่านผู้ฟังครับ วัฒนมุข จึงจัดเป็นคุณธรรมที่ทุกคนควรมีและยึดถือปฏิบัติ ส่วนอบายมุข เป็นโทษที่ทุกคนควรรู้ และละเว้นโดยเด็ดขาด หากทำได้เช่นนี้ ชีวิตจะพ้นจากความเสื่อม และ จะเจริญก้าวหน้าได้โดยแน่นอน ผม ผู้พันสัปเหร่อ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ